ส่วนช่วงนี้เดือนเมษายนอีกหนึ่งเทศกาลที่สำคัญนั่นก็คือช่วงของสงกรานต์มันจะมีวันห่ยุดยาวทีนี้พอมีวันหยุดยาวปุ๊บแน่นอนว่าการใช้รถใช้ถนนจะคึกคักเป็นพิเศษเพราะหลายคนจะเดินทางไปเที่ยวล็อกบ้านไปหาครอบครัวใช่ไหม
อืมใช อืม ใช่ อืม เนี่ยตั้งแต่วันเนี้ยนะว่าวางแผนกันไว้แล้วแหละไว้ไปไหน
ลืมแล้วใช่ค่ะที่นี่ในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีเองนะคะเขาก็มีการเตรียมความพร้อมค่ะในการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ที่ห้องประชุมพญาตานีศาลากลางจังหวัดปัตตานีค่ะนางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีประชุมคณะกรรมการคณะทำงานประจำศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อจะเตรียมความพร้อมแผนบูรณาการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ช่วงวันหยุดยาว สำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะก็เป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนจำนวนมากได้ใช้รถใช้ถนนเพื่อจะเดินทางสัญจรทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยวตลอดจนทุกพื้นที่ทั่วประเทศเขาก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองงานประเพณีการทำบุญแล้วก็รื่นเริงต่างๆก็ทำให้มีปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงปกติทางด้านคนแล้วก็ยานพาหนะค่ะ
ใช่ค่ะโดยที่ผ่านมานะคะศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนก็ได้มีการบูรณาการร่วมกันกับภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยใช้กลไกศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกระดับตั้งทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกรุงเทพมหานครศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอและก็ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อที่จะลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุทุกมิตินะคะรวมทั้งให้ความสำคัญกับการบังคับใช้กฎหมายค่ะเพื่อให้ลดจำนวนอุบัติเหตุและการเสียชีวิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ
นอกเหนือจากหน่วยงานต่างๆจะเตรียมความพร้อมในการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนแล้วคนใช้รถใช้ถนนเองก็ต้อง
อืม ค่ะ อืม
ตรวจเช็คให้ดีทางสภาพรถใช่ไหมเบรกไฟ
ใช่ค่ะ อืม
หรือว่าน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ
ก่อนที่อีเดินทางนะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเดินทางไกลอยู่แล้ว
ใช่
การตรวจเช็ครถเพื่อความพร้อมนะคะก็เป็นการลดอุบัติเหตุแล้วก็ลดการเสียชีวิตตามที่ว่าได้ด้วย